อ่าพร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วเด็กดีต้องมีระเบียบ นี่ลูกหลานใครไม่มีระเบียบกอดอก อ่าหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้เป็นหน่วยของเรื่องรักการอ่าน เคยเห็นไหมเออคุณครูถืออะไรมานี่ หนังสือนิทานหนังสือนิทานเล่มนี้มีใครเคยอ่านแล้วบ้าง ไม่เคยแต่หนังสือนิทานเล่มนี้คุณครูก็เอามาจากมุมหนังสือของห้องเรานะ คุ้นไหม เออคุ้นรู้ไหมว่ามันคือเรื่องอะไร เรื่องหมาหมากำลังทำอะไรคะ
มาหลาตัวนั้น
หมาขโมยเนื้อรู้ได้ยังไงว่ามันไปขโมยมา
อยู่ป่า
ก็เห็นเนื้ออยู่ป่ามันอาจจะไปหามาจากในถังขยะก็ได้นะ
มาหลาตัวนั้น
เอ
ขโมยมา
อเดี๋ยวก่อนที่คุณครูจะเล่าให้ฟัง
มาหลาตัวนั้นสีน้ำตาล หมา
วันนี้คุณครูจะให้เพื่อนออกมาเล่าโดยที่เป็นการเล่านิทานตามภาพเพราะว่าเด็กๆแต่ละคนตอนนี้ยังอ่านไม่ได้ใช่ไหมคะเออก็จะมีอ่านได้บ้างแหละแค่บางคำคำที่มันง่ายๆอยากฟังจากเพื่อนไหม
เอออันนี้หมาไอ้ตัว
อ่าอยากฟังจากเพื่อนแต่คุณครูมีข้อตกลงอยู่สองข้อในตอนที่เพื่อนเล่า ข้อที่หนึ่งห้ามส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนและข้อที่สอง ห้ามหยอกล้อกันในขณะที่เพื่อนเล่านิทานให้ตั้งใจฟังดีๆอ่าแล้วคุณครูจะมีคำถามหลังจากที่เพื่อนเล่าจบ ขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ อ่ามาน้องยกมา
น้อง
อ่าแนะนำตัวก่อนค่ะ
น้องสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจิรัชยาแพงน้อยค่ะ อนุบาลสามค่ะอยู่โรงเรียนนาว่านาเจริญวันนี้จะมา
ดังเลยลูก
วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่องหมาค่ะ
เล่า เรื่องหมา อ้าวเปิดมาหน้าแรกดูสิอ่ะเพื่อนเพื่อนดูภาพตาม
เรื่องหมา ทุ่งนามาแล้ว มีหมาตัวสีน้ำตาลกำลังเดินมองหาเนื้อ
อ่า ดูสิ
หลังจากนั้นมันเห็นเนื้ออยู่อ่อม ที่ร้านขาย มันเลยไปขโมยเอามา
รู้สึกว่าฟังไม่รู้เรื่อง
หลังจากนั้น มันก็แย่งคนขาย แล้วมันก็วิ่งหนีไป
มีคนขายคนอ้วน
อ่ามันวิ่งหนีไปแล้ว
เอิ่มฟังไม่รู้เรื่องเลย
ตั้งใจฟังดีๆนะ
แล้วมันก็มาคลองน้ำ มันเห็นเงาตัวเองกำลังข้ามเนื้ออยู่
อ๋อเห็นเงาตัวเองกำลังคาบเนื้ออยู่ ดูภาพตามไปด้วยและฟังเพื่อนเล่าไปด้วย
หลังจากนั้นมันก็นึกว่ามันอยู่ในน้ำแต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้อยู่ในน้ำอันนี้แค่เงามัน
อ๋อ นี่แค่เงามันนะ มันไม่ได้อยู่ในน้ำนะ
หลังจากนั้นพอมันอ้าปากเนื้อของมันก็หลุดหายไป
เนื้อหลุดออกจากปากไปแล้ว ดูซิเป็นอะไรต่อ
หมาเลยเศร้าใจไปเลย
เนื้อหายจากปากไปเลยอุตส่าห์ไปขโมยมาอย่างดีเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เก่งมากเลยเล่าจนจบแล้วทีนี้มาฟังเรื่องจริงๆของมันนะว่ามันคืออะไร อ่าทีนี้จะเป็นคุณครูนะที่เล่า นิทานเรื่องหมากับเงา หมากับเงา กาลครั้งหนึ่ง นานนาน นานมาแล้ว
นานมาแล้วแต่จำไม่ได้เลย
ณตลาดสดกลางหมู่บ้าน มันกำลัง เดินหาของกินอยู่หมาตัวนี้กำลังเดินหาของกินเห็นไหมหมาตัวผอมโซ ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันมากแล้ว
มาล่ะมา
เอ อ จะไปหาอะไรกินที่ตลาดดีนะ
อะไร
เมื่อเจ้าหมา เดินมาถึงร้านขายเนื้อ
มามาไม่เรียนเพื่อน
เจ้าหมาเดินมาถึงร้านขายเนื้อมันจึงหยุดมองเนื้อก้อนโตด้วยความหิวโหย โอ้ยหมามันไม่ได้กินมานาน มาเจอเนื้อ คิดอยากจะกิน เจ้าหมาผอมโซ มันเฝ้ารอเวลาจนพ่อค้าเผลอ มันฉวยโอกาส กระโดดขึ้นงับเอาเนื้อก้อนโตก้อนนั้นแล้วรีบวิ่งไปเลย พ่อค้า หันมาอีกทีเอ้าเจ้าหมาเอาก้อนเนื้อของฉันไปแล้ววิ่งตามยังไงก็วิ่งไม่ทัน ขณะที่เจ้าหมาคาบเนื้อจะวิ่งข้ามสะพาน มันก็เผลอก้มลงไปมองอยู่ในแม่น้ำก็เห็นหมาอีกตัวหนึ่งกำลังคาบเนื้ออยู่เช่นกัน
แต่มันเป็นเงา
ดูเหมือนว่าก้อนเนื้อก้อนนั้นจะใหญ่กว่าของมันซะอีก เห็นไหม ตัวเองคาบมาแล้วมามองในแม่น้ำเออมันเป็นเงาขึ้นมาเห็นเป็นก้อนเนื้อว้าวก้อนเนื้อที่อยู่ในน้ำทำไมมันใหญ่กว่าอันที่มันอยู่ในปากเราซะอีกล่ะ
มันก็ใหญ่ก็ มันมันสะท้อน
เจ้าหมาขโมย เกิดความหิวโหย คิดโลภมากอยากได้เนื้อของหมาที่อยู่ในน้ำมันจึงส่งเสียงขู่ในลำคอ เด็กๆคิดว่ามันเป็นเสียงยังไง อืม อ่าขู่จะเอาเนื้อก้อนโตก้อนนั้น ไม้จะแย่งเนื้อมาครอง อยากได้มากเลยเนื้อก้อนที่อยู่ในน้ำทำไมใหญ่ขนาดนี้ฉันอยากได้ ทันทีที่เจ้าหมาอ้าปากกำลังจะเห่า ว้าวอ้าปากออกมา เสียงเนื้อ หลุดลงไปในน้ำดังจ๋อม ก้อนเนื้อที่ หมาไปขโมยมาได้หลุดออกจากปากไปแล้ว
ทำไม
ตกลงไปในน้ำแล้ว